สวัสดีครับ คลิปนี้มาคุยเรื่องมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ก็ใช้มาได้หนึ่งเดือนแล้วพอดีเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ขับไปกี่กิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์ให้ดู เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไป หนึ่งเดือนแล้วจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ นี่พอเปิดขึ้นมาก็ ขับไปแล้วประมาณสองร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลนี่ครับระยะทางที่ขับมาตั้งแต่เราเริ่มซื้อมานะครับ ก็เจอปัญหาอะไรบ้าง แต่ว่าไม่ได้ขับคันนี้ทุกวันนะครับ เพราะตอนนี้ผมมีสองคันก็คือคันนู้นก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ก็ขับคันนู้นบ้าง แล้วก็คันนี้บ้างก็สลับกันไปนะครับ แต่ว่าเราก็จะชาร์จด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์ทั้งสองคันนะครับ ก็คือผมขับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสองคันนี้ก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเสียพลังงาน ค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการพลังงานที่จะเติมเขาไปเลยนะครับ คันนี้ก็ไว้เติมเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็สามารถเสียบไฟบ้านได้เลย เพราะว่า วันเสาร์วันอาทิตย์พลังงานก็จะเหลืออยู่นะครับ จากกระแสไฟที่ใช้ในบ้านแล้ว ตอนแดดจัดๆก็เสียบ เสียบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้ได้เลยสำหรับคันนู้นเราก็ชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับไฟบ้านก็สามารถชาร์จทิ้งไว้ได้เลยตอนเราไปทำงานเราผมก็จอดชาร์จไว้ที่บ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ใช้มาแล้วหนึ่งเดือนเจอปัญหาอะไรบ้างก็ ไม่มีมีไม่เยอะนะครับ ก็มีเสียงดังจากดิสเบรกนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์กัน เดี๋ยวขออนุญาตปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เสียงดังจากดิสเบรก เสียงดังเวลาเราขับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเขาจะเงียบมากนะครับ แล้วก็เสียงที่ดิสเบรกเขามามาเบียดกับผ้าเบรก มันก็ดังดังแก๊กแกรกแกรกนะครับ ประมาณนี้เสียงอาจจะทำไม่เหมือนนะครับ <laughs> ดังแล้วก็ผมก็ได้แจ้ง ศูนย์ที่เราซื้อมานะครับ บริษัทที่เราซื้อมาเขาก็ได้ส่งช่างมาดูถึงบ้านเลยครับ บริการดีมากครับ ก็ผมตอนก็ซ่อมผมก็ได้สังเกตว่าเขาซ่อมตรงไหน ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอปัญหาว่า เวลาเราลุนรถหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันก็มีเสียงดังจากดิสเบรก ช่างก็ใช้ประแจมาขันตัวนี้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเบอร์อะไรเบอร์แปดหรือเบอร์สิบไม่แน่ใจ ตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวด้านล่าง เห็นไหมครับสองตัวนี้ครับ มันเป็นตัวปรับให้ผ้าเบรกมันเอียงซ้ายเอียงขวาหรือก้มลงเงยลงอะไรประมาณนี้ครับ ก็สองตัวนี้ก็ปรับ อยู่แป๊บหนึ่งให้ได้ศูนย์มันพอเราขับก็เสียงก็จะเงียบไปเลยครับ ก็คือให้ผ้าเบรกมันได้ระดับไม่เบียด กับ จานเบรกด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับ นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สองตัวครับ ปรับให้มัน balance กัน ก็จะทำให้เสียงดังของ ของจานดิสเบรก ไม่เบียดกับผ้าเบรกนะครับ ถ้าเกิดเบียดกันตอนเราขับมันก็จะมีเสียงดังครับ เออขับไปแล้วมันดู ฟังแล้วมันมันดู กังวลใจ กับ ก็สามารถทำได้แบบนี้ไม่ยาก ช่างก็มาบริการถึงที่บ้านเลยครับ บริการดีมากครับ อย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรครับขับได้สบายๆ รุ่นนี้ก็เป็น จี ไฟว์ นะครับขายดีมอเตอร์ก็ สองพัน กิโลเออไม่ใช่พูดผิดครับมอเตอร์ก็ สองพัน วัตต์ จี ไฟว์ นี่ แล้วก็ใช้มาเดี๋ยว ถ้าเกิดใช้ครบ หนึ่งพัน กิโลแล้วเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวรีวิวใหม่นะครับวันนี้พูดผิดพูดถูก เดี๋ยวครบ หนึ่งพัน กิโลแล้วจะมารีวิวทีกดติดตามไว้นะครับว่าจะเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กัน แต่ ร้านก็บริการดีมากครับมาแก้ปัญหาให้ถึงที่บ้านเลย อ๋ออีกอย่างนะครับก็มีประสบการณ์ที่เคยเจอก็มี stand ก็ขาตั้งด้านข้างนี้นะครับ ภาษาใต้เรียกว่า stand ขาตั้งด้านข้างนี้ตรงนี้ตอนเราจอด มันจะแหลมหน่อยนะครับมันจะเฉียงลงแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเราแนะนำถ้าเกิดเราจอดในพื้นที่ที่ไม่ได้แข็งไม่ได้พื้นปูน อาจจะเป็นพื้นดินที่นิ่มๆก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าตอนเราจอดรถด้านนี้มันจิ้มลง อาจจะทำให้มอเตอร์ไซค์ล้มได้นะครับก็ ก็ถ้าทางดีๆก็ ก็จอดขาตั้งคู่ไปเลยครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบาถ้าเกิดเราตั้งขาตั้งเดี่ยว มีคนมาเดินเบียดหรือว่ามาเดินชนรถเราก็อาจจะทำให้ รถเราล้มได้นะครับถ้าเกิดตั้งขาตั้งคู่นี้ก็ จะ safety กว่าผมก็ตั้งขาตั้งคู่ทุกครั้งครับเวลาไปทำงาน แล้วก็มี เหลือบมาเห็นขานี่ครับที่วางเท้าของคนนั่งหลังก็สามารถพับเก็บได้นะครับรุ่นนี้ ตอนคลิปก่อนไม่ได้พูดถึงครับลืมไปนี่ครับ พอเราจะออกมาเราแค่กดไปทีหนึ่งให้ให้ลึกๆหน่อยนะ อ่าเขาก็จะดีดออกมา เวลาเก็บเราก็กดไปเบาๆนะครับไม่ต้องกดไปลึกอ่านี่ครับก็จะเก็บ เวลาใช้ก็กดลึกไปนี่ก็จะดีดออกมา ถ้าเกิดเราลุนมอไซค์แล้วไปชนของอะไรเขาจะพับอัตโนมัติให้นะครับ ไม่ก็เผื่อเราเดินมาชนแบบนี้เขาก็จะพับให้ แต่ท่านด้านหลังนี้ไม่พับให้นะครับระวังระวังขาเราด้วยแต่ถ้าเราเกิดเราเดินเดินไปด้านหน้าก็เขาจะพับให้เพื่อ safety เวลาขับมอเตอร์ไซค์แล้วเวลา เราเดินมาใกล้ๆขาตั้ง ด้านหลังนี่นะครับที่ที่คนด้านหลังวางเท้า ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูรูปโฉมหน่อยเผื่อบางคนสนใจ เผื่อจะตัดสินใจซื้อดีไม่ซื้อดีก็ ลองดูรูปโฉมแล้วข้อมูลที่ผมอัปเดตเรื่อยๆได้นะครับ ก็นั่งสองคนขับสบายๆครับ ผมขับไปทำงานก็ใช้ความเร็วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรสบายๆครับสองคน ผมขับทำงานขับไปก็ห้ากิโลกลับก็ห้ากิโลครับจากบ้านไปทำงาน วันนึงก็สิบกิโล ถ้าเกิดไม่ใช้คันนู้ ก็ ใช้คันนี้ทุกวันครับพอวันไหน คันนี้แบตใกล้หมดผมก็จอดไว้แล้วไว้ชาร์จวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ แล้วก็ ไปขับคันนู้หรือ วันธรรมดาก็ชาร์จได้ครับพอเราจะไปทำงานผมก็เสียบชาร์จไว้แล้วขับคันนู้ สลับกันเพื่อให้แบตเขาจะใช้งานทั้งสองคันนะครับ หวังว่าคงจะมีข้อมูลคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ